สุดยอดลิเกรุ่นเล็กเด็กนักเรียนโรงเรียนชุกกะพีคอนแวนต์แสดงแล้วจ้ะเฮ้ฮัชชะ ลิเกแสดงแล้วจ้า สิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นลอกสิปากบอกบางทีก็หลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม เขาทำไม ก็เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครเธอจะมาดูมาแล้วลูกทุ่งมหรทรคนแก่ทุกแคว้นนครต่างตามมาขอตายติดแม่ยกแม่ยักษ์ต่างรุมรักแต่ตลกแม่ยักษ์แม่ยกอกพอใช้ลิเกเดียวนี้ดีไม่ดีก็เรือดูมากมายหลายหมู่มารวมกันอยู่มากใหญ่รวบรวมดาราเขามีกันมามากมายมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งเสือลายเสือดอกลูกทุ่งขนาดแท้ชนะเจ้าค่ะ ขนาดแท้เจ้าค่ะ มีงานผ่านมาประเดี๋ยวจะว่าไม่บอกสิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นลอกสิปากบอกบางทีเขาหลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม ไปเชื่อเขาทำไม ก็เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครนางเอกของเราก็ดีแน่พระเอกของเราก็ดังเสียงพอสนอใจจังอีกทั้งตัวโจ๊กก็ไม่เคยจอดตัวโกงเขาเราก็แซ่บทั้งสวยไม่แลบไม่ลอกมีงานมีการครั้งใดเขาเชิญเรียกใช้และไม่อายเขาหรอกสิปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นลอกสิปากบอกบางทีเขาหลอกลวงเราไปเชื่อเขาทำไม เชื่อเขาทำไม ก็เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครฮ่าเฮมาดูลิเกซุปเปอร์ไวไฟ ลิเกแสดงแล้วจ้า ลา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  ลาลาลาเอ๊ะ
บูชาวาสนาเรามาเจอกันเราชาวสวรรค์ชาวงานบ้านยาวมากุศลล้นน้ำมีแต่ความเมตตานำพาริดาสันบุรีเป็นผลมนเสกคุณชนเอกชนะนาเชิญลีลาลีลาสันบุรีลีลานาตาของคณะวันนี้ขอบคุณกวนมีหน้าที่ของผู้ลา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  ลา ปกครองเป็นของธรรมดา นักปราชญ์รัชญารู้วิชาทุกคะแนนให้เลิศนักปราชญ์วางแผนเจ้านายทุกตำแหน่งต่างคะแนนมากันมานให้โชว์ผลงานคุณก็พี่ขอกราบ ตามตามระดับถ้าอาจารย์โปรดสงสารเชื่อรมโชคชะตาก็เราเกิดมาไม่เหมือนกันท่านชมผมนั้นผลงานมันหัวใจ ให้โอเคมาชมลิเกแท้ไหมลิเกไทย
ลิเกแสดงแล้วจ้าลา ลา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 
ดีขอวอนพระบารมีจงดับไฟในใจคนกำรามเผาไม่ใจมนุษย์ลุกโชนงามเผาไม่ใจมนุษย์ลุกโชน
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ไฟเรียกันสนั่นไฟคน ทำให้บางคนคิดหากแรงกันตาย
จริงนะจ๊ะ
สร้างแต่ความชั่วร้ายเฮ้ ถ้าขอไว้ให้รุมลง ฮ่า
ชนชาวไทยที่มีน้ำใจอารีขอวอนพระบารมีทรงเป็นที่ตั้งเสริมส่งจงลงมาดับไฟนรกให้สิ้นลงพุทธังสารณังคัจฉามิ จงลงมานรกให้สิ้นลงพุทธังสารณังคัจฉา มิ พุทธังสารณังคัจฉา มิ ธัมมังสารณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ครับสำหรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่